สบายดีสบายดีพี่น้องโปรปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆพี่น้อง หลังจากที่ตะเวนตกดินเนาะ มื้อนี้อากาศเย็น อากาศเย็นเบิดมื้อ บ่เห็นแสงแดด คล้ายๆคือมืดฝนนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยว จะไปกินข้าวเถียงยายลุน จักเขาเจ้ามีหยังกินมื้อนี้ เห็นคนแตกสวดสวดอยู่ เขามีงานเลี้ยงอะไรกัน
เด้อกินข้าวเด้อ
ได้อะไรกินวันนี้แสง อ้าว
ปิ้งสบาย
เอาป่ามาแต่ใส่ นี่ โอ้ย เอิ้นมากินนึกว่า ย่างปลานิลตัวละโลสองโล บาดมาเบิ่งพี่น้อง ปลานิลนี่นี่ ปลาขาวบ่ปลาอิหยังนี่
มาเด้อกินข้าว
ต้มอิหยังนะ
ต้มหัวป่าก้อยป่า
อืม ปลาย่างนะพี่น้องกับถาดถาดเบลอเบล่า ปลาโตซ้ำสองนิ้วนี่
สองถาดเด้อนี่
เบิ่งแน่ นึกว่าย่างปลานิลตัวละโลสองโล ใส่ถาดบักใหญ่ ปิ้งปลาโอ้ยปิ้งปลามันต้องกินกับตำมักถั่วแซ่บ
ชาถือถ้วยมา
อืม
ปลาอุ่นทอดปลาวงเพิ่มกับมี เขามีสองวง
เอาอยู่เทิงได้เขากินหยังซะ
มีสองวงกันจ้ะ
มีสองวงนะจ๊ะ แสดงว่าคนหลายพี่น้อง อย่าว่าแต่สองวงสามวง อำมาลาน่ะอยู่บ้านสวนกับแก่งของนาง
อยู่พี่
เจสีเจพอลล่า
เอาป่ามา
เจตุยตุย
โทรศัพท์
พากันกินตั้งแต่ห้าโมงพุ่นละจักอ่าอำมาลาจักย่างหยังบ่ อยู่บ้านสวน
มาเด้อกิน
เห็นร้องเพลงกันแซวๆอยู่พุ่นเนาะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปดูข้างบนอันนั้นรถไผรถแม่น้องหลิงบ่
ใส่นี่
โอ้บ่แม่นเนาะ รถซื่น มาดูข้างบน
คุณยายเชื่อว่าเราบอกขายของเอาไว้ที่เฮือ
มาดูด้านบนกันนะจ๊ะ
หมอตัวมีจ่อง
อันนี้จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งพี่น้องจ๋า แก๊งใครแก๊งมัน
สบายดีพี่น้องไป
ข้างล่างจะเป็นอันแก๊งวัยรุ่น
เด้อมาเด้อมาเด้ อ
ข้างบนจะเป็นแก๊งวัยสลา
เด้อพี่น้องกินป่าเด้อ
อ้าว ทางนี้ได้ได้ยังกินซะยายรุ่น
ต้มปลาปิ้งปลา
จ้ำป่าฮะปิ้งป่า
คือเก่า
เอาป่ามาแต่ไสเฮือมื้อนี้
ป่าชาววันเอามาแต่น้ำชาวชื่อ
เมนูปลา
อ๋อ
น้ำมันน้ำเชียวเพิ่น
สวรรค์อันเอามาแต่น้ำหมู่
ปะแป
ซึกเหรอ
สุดท้าย
ซื้อพอแบบ
เอาแฮเข้าไป
ถอยกินซื้อ
เอาแฮเพิ่นบอกตัวผู้
มอนเมื่อนำจะมอน
ปิ้งปลาพี่น้องปลาเลี้ยงเนาะ
เราอยากยืมไปแต่ว่านี่ก็ไม่ได้ผูกเผา
อันนี้จะเป็นเมนูคือเนาะเมนูจ้ำปลา เอาปลาห่อผักกระโดนแล้วก็คุยแจ่วพี่น้อง
พอกระโดดกระโดด
นี่
อืม
อันนี้เนื้อปลาดิบบ่
แบบฉันที่ห่อ
แมน
แม่น
อันนี้ปิ้งปลา
ขั้นสมเรียบร้อย
มามาพี่น้องกินเมียงปลา อ่ะ หัว
เอาซิมอนพ่อชายเจแหล่ยังบ่ทันมาบ่
ลูกความเพิ่นเลยเพิ่นไปเนาะ
ฮะ
ไปไหมเหรอ
มาแล้วก็ไปต่อ
อ่า
ต่อแล้ว
ทุกวันนี้นางอันออกสังคมพี่น้อง สังคมข้ามวันข้ามคืน
สังคมบ่ได้รังเกียจ
<laughs> นางไปตั้งแต่เช้าไปขึ้นเฮือนเขากับพ่อกันกับบ่าวหมีนี่ล่ะ
อืม
บ่าวหมีก็บ่ไหวเมื่อนตาบ่ขึ้นแล้วก็ไปนอนค่ำแล้วจังได้มา
ลูกน้องทั้งนี้
มื้อนี้
อันลูกน้องทั้งนี้เตรียมแต่งตัวรอว่าสิพาไปสอน
ไปจังไดผู้ใดสิพาไป
เงียบเลยปล่อยเลยพาไป
สอนค่ะ
ท้อง
มีเหือบ่
เออเฮือข่อยก็มี
แล้วว่า
โอ้ยสนะคันว่างๆก็เสาร์อาทิตย์หน้าก่อน อันนี้บ่ฮู้เพราะพ่อน้องเมยอั่นก็ไปหาป่ามาตอนแรกว่าสิ
เบิร์ดจะคนเหือนะ เมือบ่วะ
โอ้ยคันแม่นไปมื้อนี้ก็บ่เหมาะดอกมันหนาว
อืม
มันบ่แดดได้มัน
มื้อนี้บ่แดดหนาวมื้อใดอั่นแดดๆร้อนๆพู้น
เรื่องไม่สบาย อืม พับเป็นอยู่ดอกเฮือนพาไปได้อยู่
<coughs> บ่จะคนนะ
แปด
อากาศก็เปลี่ยนแปลงพี่น้อง
กินบุญกิน
ร้อนๆมันกลับมาอั่นอากาศเย็นอีกรอบ วันนี้คู่แฝดมากินข้าวที่นี่นะจ๊ะ
กินบ่ กินต้มมาม่า
มื้อนี้สามกลุ่มพี่น้อง กลุ่มอำมาลาจะอยู่บ้านสวนเนาะ เสียงแตดสวดๆอยู่ จะพากันย่างหยังบ่พ่อใหญ่สร้าง
ย่างมันเขาชีวิตย่างมันใช้
ย่างไส้เครื่องในนั่นเอง
ตักเอาลูกชูนตักลง
ย่าง ย่างใส่หมูตัน
ต้องครับเดี๋ยวจักคนย่างนะ
อืม
เขาก็เอาเทียเอาเคียงไปให้แล้วก็เอาแจไปให้แล้วก็มา กินนะเพิ่น
อันนี้จะเป็นเมนูปลาท่านผู้ชม
ปลาระเบิด
กินข้าวเดียวเพชร เพชรกัดพริกดอก เอากินอย่างอื่น เพชรแบบกระโดดห่อมางามงาม
นั่นนะ
ช่วงนี้พักธรรมศาสตร์เนาะ
ยังกล้าเหมาะเลยนะ
ยอดกระโดนยอดติ้ว
เอา ลุกขึ้นพัก
อืม พักเดี๋ยวให้ของมันในห่มเหมือนห่มเปื่อยนะ
แต่อีหยันตะกะมันเกิดมันกิน
อยู่ในห่มเปื่อย
ขอคือกัน
แล้วมันใบบาง
ไปกินนะกะน้อย
ยันตะกะ
วันนี้จะไม่เห็นอ่ายายมากับลุงเลิน
ไม่ได้บอก
ๆมันเออบ่ช่
ว่างก่อน
มันจะคนวนเห็ดกิน
จักเพิ่นได้ได้หยังกินเนาะ
โอ้ยสองเท่า
เอ้ยเราก็มีเห็ดป่าเรามาหาไม่ตองจิ้งไข่
เออเราซื้อ เราซื้อป่าคลองเขามาขายให้เรา
เราหมกป่า
อืม
แล้วเรามกป่า
เขาได้ป่า
แล้วก็ป่าคือกัน
เอาป่ามาขาย
แสดงว่าวันนี้
คำวังเวน
อืม
ก็มีเมนูปลาเหมือนกัน
ป่าเขาไปอะไรเด้ เขาไปใส่ตุ้มร้าน
ป่าสอนเขาป่าอ้วน
อ่า
โต
โอ้ย
พออีเมยชื่อมาเพิ่น
ที่ว่าข้อยอยากไปสอนให้แล้วที่เขาเอามาขายน่ะ
โลละร้อย มันเห็นเห็นเขาสอนได้เลย
ปลาขาวๆน้อยๆสำเร็จสำเร็จนั่นเด้
ปลาหมักลาม น้อย
อืม
เขาสอนได้
หลายอีหลีเด้มื้อนั้นข้อยไปอั่นข้อยลงไปน่ะข้อยไปยืนเบิ่งในน้ำนั่นแตกสวดๆอยู่
โอ้ยน้ำ
บุ
นอน
ช่วยบ่ขาด
ไปมีทุนบุญซอย
ป่าบักล่ามซ้ำเท่านี้เนาะ
น้ำมันลงบ่ เดี๋ยวพังเบิ่งเสาร์อาทิตย์เด้อ
จำโปมือนี่
จะพาเด็กๆไปลากอวนอยู่น้ำแม่น้ำโขงพี่น้อง
อืม
เนาะมื้อใดร้อนๆก่อน
รอโอกาสก่อนเด้อ
เพอช่วงนี้น่ะ น้ำมันลงแรง
คือบุกินใบพัดมัน
แล้วพาวิน
อืม มันจะลอยน้ำเก่ง
มีแต่พอยอยู่มันเป็นกินป่าไม้พาวีไว้มันจะมาคั่ว ใหญ่แต่ประทานพาวี
แต่แค่มองได้ว่า
มันแช่มันแต่ว่าคักแล้ว
แต่ว่าปลาบ้านเราได้กินบ่อยอยู่ก็พอหาได้เนาะ เมื่อวานนี่พ่อน้องเหมยไป หาปลาอยู่แม่น้ำโขง ได้บ่
ได้
มันเข้าไปขายตลาดนัดมันเท่าเนี่ย
ปลาใหญ่ก็ได้
มาขายไม่ใช่เหรอ
ได้หาเขาขายเบิด ก็ชื่อกินเจ้าของค่ะ
อืม
ได้ปลาใหญ่
อืม
ป่าเนี่ยเขามันพอชาวโลผมบอก
เออ
อืม
คุณแหละ
แต่เจ้าของอ่ะชื่อกินป่าแล้วพอดีลบกับเงินน่ะเงินขายป่าน่ะบ่ได้นะโม
อืม คุ้มค่าเลย
เบิดห้าร้อยปลายเออบ่ได้
คุ้มค่าได้ทำยังไง
เขาได้ผู้ละห้าร้อยปลายเจ้าของนะเร็วพอดี
อืมเพิ่นน่ะพอดี ติดติดติดลมมากินเฮือน ก็ดีคือกัน
เอาปลามากิน
อืม ลงทุนมากินกับใครก็ซื้อหมูเนาะ
เอามือให้พ่อเนี่ยตัวหนึง เอามาสิเนี่ย
จะลงทุนซื้อห้าร้อย อ่ะ ลองดูจะบ่ได้ไป
ห้าร้อยหกสิบเปิดป่าเฉพาะค่าป่า
อืม ได้
สองตัว
กลุ่มคือค่าไปขายกระแลมมือหนึ่งเลย
มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องอ่า อำมาลาไปขายผัดหมี่เป็นจั่งใดผัดออกมาหน้าตาน่ากินอยู่บ่
ใครจะกินก็กินเขาไม่จะกินก็ซื้อไปมากินเองวะ
มันเบียบมันเยอะอยู่
โอ้ยข้อยบอกแล้ว
ประกาศอยู่เข่งเข่งอยู่ตลาด
คันเฮ็ดให้ก็คือเก่าหั้นแหละผัดบ่เป็นมันก็ออกมาเละตุ้มเป๊ะ
บ่ได้คือเจ้าพัดเด้อมันเป็นแนวใด
มันลวกทุกคนเนี่ย
อ่า
บ่มันก็มีหลายขั้นตอน ถ้าเราเฮ็ดน้ำผัดหมี่บ่แซ่บเพราะว่าบ่แซ่บเฮ็ดน้ำผัดหมี่ให้เพราะว่าผัดบ่เป็นก็คือเก่า
เขาจะกินก็กินไปกินบ่ได้ก็ซื้อไปมา
เขาลวกแล้ว อ่าอันเอาขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็ผัดเลย ถ้าใส่หลายเกินก็แซะผัดนานเกินก็เปื่อย
คุณพัดเลยบ่
จากนั้นเนาะ
เนี่ย สิบ่จักน้ำมันมาล่าแล้ว
สรุปได้ขายอยู่ผัดหมี่พะนะ
เพราะปานนั้นแหละ
ขายบ่เบิด
อ่า
ไม่หมดนะจ๊ะสองโลไม่หมดมาบวบเบิดบ่
บวกกันให้พ่อน้องเมยไปขาย
อืม
บักบวบกับบ่เบิด
ไปตลาดบ่เบิดเลือกย่างเก้าทงให้พ่อน้องเมยไปขายไปขายติดให้เราถือไปเลย
อืม
เบิดบ่
เบิด
ของขายจะเป็นปีชี้ชาติของบัวโหจังเชื่อ
ลืมถามมานะบ่ได้เห็นดอกบวบลืมถามเลย
แจ็คไปยุ่งไอ้ผู้ใดล่ะบุ
เออว่าเพิ่นบวบกัน
โยไปแต่วัดบ้านจักจ้อย
ไปยุ่งไอ้พี่น้องช่วยเท่านั้นแหล้ว
เก็บบักบวบสามกะละมัง
คนบ่จากลายเนี่ยตลาดมึงสั่ง
อืม
บ่มันงานหลาย
อืม
คนบ่ค่อยหลาย
เออทางบ้านมงบ่เห็น
ทั้งงานอันขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานอิหยังสารพัด
ขายแล้วพ่อใหญ่
อืม
ยับมาหรือเปล่า
ไปจะกินลายก็รู้เนี่ย
กินอิ่มแล้วค่ะ
อิ่มเลย เนี่ยเอาเบียร์จะตู้ก็ลืมยาครับ
แน่
อืม
เอาไปเอาออกมา
บอกเคยกินงวนนะกินเขาอิ่ม
อ้าวนั่นแล้วเขามาหลอกลง โอ้ย
ว่ากินเยอะ
ไหนพ่อ
เฮ้ยกินน้ำเอาก็รอเขา
เอีย
ก็แค่น้อยบ่ทันเห็ดบ่
พูดอะไรเนี่ย
บ่
ขอบคุณเจ้าจะเป็นอู้
อืมโอ้อะ
พวกไม่เท่านะ
โอ้จัง เมื่อส่งให้มันไง แบ่งมาส่งให้มันไง
กับข้าวอาหารการกินบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องหลักๆก็สิเป็น
ของห่อนเนี่ย
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งเนาะแต่ว่าปลา
เดี๋ยวเราหัก
อืม
ก็พอได้กินอยู่
หัก
อืม
นะคะ
ซื้อก็จักสิซื้อหยังกินเดะ
จัก
มีแต่หมูแค่นั้นล่ะ
หมูอ่ะช่วงนี้กินปลาอีนี่นะปลาคู่มื้อทำอ่ะ
ปลาทู
เนาะ
ซื้อหมูมาเช้านี่
ช่วงนี้นะ
ปลา
กิโลนึงมาเฮ็ดส้ม
มันขายคาตู้
อืมล้างปากบ่ล้างเนาะมัน
มันผัก
ไม่พี่
อาหารการกินหน้าแล้งนี่บ่คือหน้าฝนเดะหน้าฝนสิของกินหลายกว่าเนาะ
คืนนี่ก็อัน เนี่ยมะเขือที่หมาเลย
โอ้ยว่าสิซื้อใส่หมูไปไปเห็นกบเขาก็เลยซื้อกบซะสาม
แน่
อืม
พอไปบ่ฮอดกบจ้ะ
ก่อนนี่พี่จะซื้อ
มันเบิดบ่เผื่อจะไป
ว่าสิอ้อมมาข้ามหนึ่งเนาะโอ้ยเท่านั้นแล้วกบ
ก็รุ่นน่ะชื่อตั้งแต่ดึกๆค่ะ
โอ้ย
นะ
พอไปซื้อนะสี่ตัวห้าสิบบาทก็ซื้อมาได้ป่นอยู่
เก้าที่เลยหาโตหกโต
ผู้ชายที่พ่อปลาดุกนาตัวน้อยๆนั่นเด้ ซื้อปลาดุกนาไว้ป่น
โลนึงบ่แม่นนะ
มันหอดโลนะ
จักโลโอ้ยบ่ฮอดโลดอก
บ่ฮอดบ่
ต้องไปชวนวันเอามะเขือตัวเนี่ยสิ
มันเพิ่นชื่อได้
โอ้ยแห้งไข่มันจะเมื่อยังทงเดียวเอามาสิบบาทนะเมื่อห้าลูกมึงพูดแล้วมันก็เอามาโปะเมื่อไป
โอ้ย
มันนั่งเผามาเพื่อส่งเดียวแล้วบอกเอามาว่ากูจะเอาเนี่ย
ดูเผาเนาะ
อืม
ตรงเดียวหนีเมื่อกันแล้ว
อืม
มันก็บักหลายได้กับมะเขือมันก็ได้
เออ
ทงละสิบบาทเดียวน้องไทย
เก้าบาท
อืมสิบบาทก็บักลาย
เจ้าบ่
มันเคยรวบขี้หมูแล้วไม่ใช่คุยเลยนะ ขี้หมูคนดำ หมูคนเด้
วันนี้ ซิมอนคอนไซนอนสองคนอีกแล้ว
นั่นก็มา
มันจักหน่อยก็มา
เขาขึ้นดงใช่ไหมเขาก็มา
เอาก็เดี๋ยวไปพุ่นต่อแม่นบ่
หาพี่น้องครับ
ใช่
ไปเป็นไผบ่
แบบ
ไปไปเลย
เดี๋ยวพี่น้องสิพาไปเบิ่งอีกกลุ่มที่สาม เอออยู่บ้านสวน พากันปิ้งย่างใส่อยู่พุ่นน่ะเนาะ เดี๋ยวไปดูอีกกลุ่มเดี๋ยวสิว่าอั่น คือเห็นคนอัน บ่หลายคือบ่เอิ้นกันมากิน
ห่าง
เนาะมันหลายกลุ่มพี่น้อง
ๆกินเนี่ย
มื้อนี้อากาศหนาวเด้อพี่น้องลม อากาศเย็น เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูแก๊งอำมาลา นางอยู่บ้านสวน อันนี้จะเป็นรถเจพอลล่า นี่ แต่พวกนางจะนั่งกันชิวๆอยู่บ้านสวนอากาศดีพี่น้องค่ำมาแล้ว อากาศมันเย็นเวลาร้อนๆกลางเว้นกะ สิพากันมานั่งอยู่ตรงนี้แหละ เนาะ ได้อะไรกินกันแกงนี้อายา
มาบุหาย มาบุหาย
เอาอีหยัง
ค่ะสวัสดี
ลืมกันแล้วมาบัวไฮ
อืม
กูเนี่ยอีนี่ดื้อเลย
สบายใจนะ
จ้าสวัสดีจ้า
พากันมาจับกลุ่มกันอีหยังเอานางเฒ่า
จับกลุ่มจับกลุ่มบ่พื้น
นางเฒ่ายังมาตายนะจ้าสบาย
นักข่าว นักข่าวอกหักจ้า
ว่า
เขาเอาซองมาเย้ย
เออ
เขาส่งมาเยยกูบอกว่าเสื้อควายในคอกกูน่ะเต็มอยู่
อายา
เออ
เขาพานางรองมาเย้ยเขาเอ้ยหมดแล้วคุณค่าวาสนาเป็นได้แค่นี้ นี่เรื่องกระเทยเท่า
<laughs> อย่าย่ำได้ไหมคำนี้ ฟังที่ไรเจ็บทุกที
เตรียมหรือยังเตรียมหรือยังเธอเตรียมชุดหรือยังสู
อายของฉันอันนั้นนั่น
พี่จ้อยยังเขาเฮ้ย
แม่นบอก
บ่พี่จ้อยยังผัวน้อยนะพี่จ้อยยัง
เอาเอา
บ่เด้อไปไปพ่อ
มีแต่ซองบัตรเซินพี่น้อง
เอาส่วนซอง
จนบ่มีเงินใส่ซองนางว่า
ชูไปชูจะไม่ยัดใส่กูติ
บ่น่าแหละช่วงนี้นางจัง
พระ
พูด
บ่ออกจากบ้าน
พูด ซองงานแต่งบอกแปดซองแรกของเดือน
บ่ได้แต่กู กันออกกันแนวนี่แหละ
เอาแม่นบ่
ออกปุ๊บก็ได้ปั๊บ
อ
ช่วงนี้ข่อยบ่ค่อยได้ไป
โลด
บ่เขาก็ไป
ใส่บ่ค่อยืได้ซอง
ม
ฮอดเฮือนเขา
เดือนเดือนที่แล้วก็ได้ซองเดียวบ่เฮาถ้าบ่ค่อยไปใส่ก็บ่ได้
ออกแบบ เอา
เออ
เฮ้ย
มึงได้
หัก
มา
ทั้งนอก
ไปใส่ได้ไปแห่งได้
ได้คือเขามึงอย่าเบา
เฮ้ยมึงได้ทั้งเกยทั้งน้องบัดเนี่ย
บ่ของอีออม
นั่นแล้ว
เมื่อวันที่สิบห้านะกระทั่งฝ่ายหญิงฝ่ายซ้ายกูละวัง
ของหลานเนี่ยของอีออมเด้
อันนี้ก็สองฝ่ายบ่
อันนี้ก็
กู
แมน
เป็นเจ้าโค
โอ้ย
มึงอย่าโกรธอะไรมันตบหน้ากู
กูเป็นเจ้าโคตร
กูไม่ได้เป็น
สิบพันเด้อ
โคตรกับโคตรโคตรแม่
กูจะไปแตกเงินมาไว้
มึงใส่ซองหลายๆกูสิไปลาดประตูเงินประตูทอง
ซองบัตรเซิน
ทองละพันละพันคุณ
พันกีบมึงอย่าว่า
<laughs>
พันควายบ่เอาได้เว้ย มึงงั้นเบาแปบหนึ่งมีซองงาน
นางไอ้นี่ที่อยู่ภายไหน
ไปได้ก็อยู่
ไฟกินเลยไฟกิน
ให้กินนะกินเก่ง
เนาะ
ใส่สิบสองเมตร
ว่าอยู่ในครัว
ไฟใส่สิบสองเมตรนี่กินอย่างเดียวนางว่ะกินละห้อนกินกินละ
เนาะ
ฝ่ายใดก็อยู่อย่าไปอยู่ฝ่ายฟิลิปปินส์นะเดี๋ยวโดนตบ <laughs> เดี๋ยวโดนตบ
มาบูฮา
มาบุไฮ มาบุไฮ
ที่จริงนะมันด่ามึงอีผู้ให้
เออแบบว่า
อีผู้ให้
โมอยู่ค่ะว่ามาบุไฮคืออะไร
สบายดี
บอกแม่อีปราบ
เอา
คืออย่าง
เอา
อย่างไทยก็สู้ไว้สู้ไว้เอาเอาประมาณนี้
ไม่หรอมึง
เออ
อืม
ภาษาบ้านเขา
กลับไปเบิ่งดู มาบูไฮภาษาฟิลิปปินส์แปลว่าอะไร
อืมกันยังว่า
ถามมึงดู มึงเบิ่งแล้ว
เออกูถามพี่นาย
อ๋อ
มาบุไฮคืออะไรพี่นายบอกว่าเออก็คือว่า
อ๋อสู้ๆนะ
สู้ไว้สู้สู้อย่างประมาณนี้
แต่ว่าตอนอยู่ในกลุ่มก็จะ อกก็จะเอินมาบูไฮมาบูไฮบอกเขาจะว่าเขา
อ๋อให้ก็
อืม
จะแซว
ที่จริงคือเดี๋ยวว่าไม่ได้อีผู้ให้
พวกนั้นเขาคิดว่าไทยเขาบอกภาษาบ้านเขาบอกเป็นดิ เขาเลยว่าใช่
อืม ถ้าแปลเป็นลาวเนี่ยอีผู้ให้อีผู้ให้
ต้องมอบให้อัมบาลา
<laughs>
ที่จริงเขาด่าเพิ่นอีผู้ให้ยังว่าให้เขาให้กำลังใจเพิ่น
ยังสิว่าสู้โว้ยสู้โว้ยว่ะ
ไม่ไหวว่า อีผู้ให้อีบ่มีกิกกี้เขาว่า
มันก็นั่งเว่าพื้นกัน
อีบะมีกิกกี้
นี่เด้นี่คันบ่มีกิกกี้แล้วก็เขาก็
แล้วตัวซิเมื่อแล้วตัวเมื่อให้ตัวซิย่านคือเก่าบ่เนี่ย
ขี่ใช้หัว
ยังว่าไปเนี่ยพอซีเมื่อต้องพูดดูว่าไปทางใดอยู่สังเกตเบิ่งว่า
จากคนจากคน จากคนบ่ญาติยังซื้อมือได้ขี่ญาติ
บ่ก็ใครดอกมื้อนี้น่ะมันเป็นอ่าบ่แม่นมื้อคืนมื้อคืน
ลังมันสิ
คือจินดาบ
เนี่ยเป็นวันศีลดับเนาะวันพระใหญ่ เออมื้อนี้ล่ะ
นี่มัน หางวันชิน
แต่ว่าเฮิงได้แล้วล่ะที่กับที่อันกับบ่ได้อะไรปานใด
ก็เริ่มจางแล้วเนาะ
จางแล้ว
แต่การนำเอาขึ้นมาแล้วหมังนาวลุกอันเด้หมังนาวลุกอันเด้
สิลืมลืมหรือบ่ คันลืมแล้วยังมือได้อะ
มันบ่ได้ลืมแดะมันก็ญาติคือเก่าเนาะ
บุแลก็ว่า
โอ้ยรุ่นนี้นะ ผีบ่หลอกดอก
เดี๋ยวว่านะแต่มันไหลนะคะ
ถ้าเราตั้งแต่พี่ปอบไล่คนนี้คนย่าน
แต่ว่าพี่น่ะบ่หลอกฮะ
พี่
เลย
ดอกเฮาพี่หลอกพี่แต่ว่าพี่แต่ว่าพี่แซงอะไร
ไล่พี่ปอบไล่ว่างใดๆนี่
อ้าว
นะเฮาย่าน
ว่างเดือนก้อนนี่พี่บอกน้ำหอดเฮือน
ย่านเท่าซุมือนี่เลย
บ่แม่นมันนำบ่แม่นมันอยากมันคิดว่าหมู่มัน <laughs> เออ
มันมันห่วงแก้ว
เพราะนั้นจะเป็นจากไรไปนำมันก่อน
ไล่กันไล่บ่ได้ฮู้จักว่าไล่เฮ็ดหยังกันไล่บอกว่าอยากซื้อเสื้อกันยังว่าหยุดน่ะ
แจ็คตัวผู้ตัวแม่เขาบ่ฮู้เนาะ การมาน้ำอยากซื้อ
ตัวหักไปไล่มันก่อนเนาะไปนำมันก่อน
เออที่แรกไปไล่มันแล้วมันอยากไล่มันอยากฮู้ว่ามันไปรับใจอันเด้
อยากรู้ว่ามันตัวผู้หรือ
มันก็เอา
อยาก
ตัวแม่
น้ำก้อนกูในตี
เข้าว่าพี่ปอบนะพี่ผู้ชายหรือผู้หญิงบอก
เนาะ
เจ้ากับผัวอีอามาลานะปะจ๊ะ
เออไปนำมันก่อนมันนำคืนมันญาติเท่าซุมือแน่
น้ำก้อน
กูยันผัวอีอามาลาน่ะหลายกูอ่ะ มันอยากให้มึงฮู้เด้มันมึงจะไปบอกเมียมันว่าผัวมึงเป็นปอบ มันก็ไล่มึงบัด
เราจะญาตินะสู จากคนมาญาติยังญาตินะเดี๋ยวจะเอา
มันเอาเอามาแล้วบางน้ำเฮารูปโลด
เด็กมันก็เมื่อพร้อมอีนี่บัดนี้
กูย่านผู้คาดไฟฟ้านะปะจ๊ะ
เฮ้ยแต่ที่ขี่รถตามก้นตัวหรอก ขี่รถใหญ่ตามก้น
มึงเห็นแสงแล้วก็แซงมันเลยเด้อ
ปลารถเนาะ
แจ็คแจ็คสีแจ้งเขาได้หรือบ่
แจ้งกับปลา
แจ็คสีแจ้งเขาได้หรือบ่กันเห็นนะ
จักว่ารถสิบุปลาไปกับข้าเหมือนจักรถจักรนะเขาจะได้รถใหญ่ครับพยาธิเนาะ
ญาติมันลำน่ะ
กูยังเจาะโดนแล่นอยู่
มันแห้งกับไวไดบู
เออ
อยากแจ้งเขามาได้อยู่เขา
บ่อัน
มันวูมาใส่รถบสูเป็นแต่
ลัดได้
บ่อันอยู่รถใหญ่มันยังอุ่นเด้มันอยู่ข้างในเนาะ
เขาอยู่ข้างในเนาะ
เออ
อยู่รถใหญ่ก็ได้เลยเธอบึกมาทางหน้านี่เนาะ
เว้าพื้นอัน
มันมา
เห็นกระสือ
เฮ้ยเนาะมันมาเกาะมันมาง้ออยู่ในรถข้างหน้าเนาะในกระจกแล้วเนาะ
เออ ประเทศไทยย้อนลงมาในอันประทุนทางหน้าพะอุ้ย
ว่าปัทยาเลยสู่
กระยามันเข้ามาได้เนาะ
อุ้ย
คนขี่ตามรถแล้ว
กระโตกสิบ่แตกจากบ่
ปฏิก้ามาปันนั่นเนาะแตกแล้วก็แตก
แต่ญาติเดี๋ยว
มันบ่แตกดอกแต่ไพ่
บ่มันไล่เป็นตะยานตัวมันไล่นี่แหละเนาะ
อายกฉลอง
หากแต่ไพ่มันแล้วสิแตกจากจากตัว
สลองยามบัดนี้
เอาไทยเราชนะ
เนาะ
อืม
แสงมันมันแตกเฮ้ย้
ฟิลิปปินส์ โอ
ฟิลิป
บ้านพ่อกู
เฮ้ยฟิลิปปินส์พนักน้ำลายพ่งมาตัวแห้ว
เป็นแสงนิ่งแล้วก็แตกบ่ อือเป็นแสงนิ่งแล้วก็แตกออกเสีย
แต่ว่าข่อยบ่เห็นแต่ว่าผู้อันนี้บ่ได้แตกปกติเขาว่าไงมันเป็นแตกมันวูขึ้นวูลงมันแตกจากจากเอา
เป็นแสงซื่อๆ
โอ้ยหยุดเล่าเรื่องพี่ปอบ
แต่กูอยากอู้เว้ย
มึงบ่ได้เมื่อเดินทางตะกูนี่ติแฮงก็เดินทาง
เขาจะมานั่งฟัง ก็เดินคือกันได้แล้วจักหน่อยเด็กกับมืออะไรตุ้มเครื่องเลย
มึงยังว่ารถใหญ่ มึงเมื่อกูกับเมื่อคือกันนั่นแหละ
กูยังเห็นเคยเห็นอยู่
คันเอิ้นหมูมากินก็จะเอิ้นกลางค่ำกลางคืนหลาย
เคยเห็นแล้วมันบ่ไหลเฮ้ยนี่มันไหลเฮ้ย
เออเออไม่ได้ไล่
พี่ปอบสิไล่ห้าต้มกินกลางเว้นก็ได้ดอก
เออ มันไหลเป็นตาญาติเออ
เออคนไม่ยากต่อมันไล่ยากตะกี้ข่อย
แต่เที่ยงนะ
เออมันบ่ไหล
ก็ยาก
ชอบตอนเที่ยง
ครับกับบ่ญาติแล้วนี่มันไหลเจ้าเฮือนเป็นแทบไปเฝ้าเฮือนอีกเนาะ
อืม
ไปเฝ้า
มือกูจะเอาอันนั้นมาให้
เหนือเหนือผียังมีผีนะพี่น้องเอ้ย
กูสิบแปดโมง
บ่ได้จับกลุ่มกันเว้าหยังจับ
เนื้อผียัง
กลุ่มกันเว้าเรื่อง
ปอบ
ผี
แต่มันมันไล่ไม่ง่ายแต่นี่ละเกียนอะไรอยู่เนาะ
ผีเห็นผีพี่
เขายันแล้วชอก
โอ้ยนักก็ยิงแขว
น้อง
เขาสิบ่ชอกโอ้ย
ใช่มันก็แววนี้เลย
บ่ยันผูมันไล่นั่นยันช็อกไม่ใหญ่มันมาใกล้เลย
กูอยากมันวูบๆมาเห็นกูหยุดจึกเธอเบรกบ่ทันกูเด้อ
เออ
กูจะแตกแสงวาบนะฮะ
หมู่กาตีเฮ้ย
ว่ามัน
มือเด้อ
หมู่กันนะ
ว่าจะคือร่างกูนี่
สิมาข่าวล่างกูบอก
ว่าเรื่องพี่ปอบจ้าว่าเรื่องพี่กระสือพี่
ว่ากูว่าคือเขาแล้ว
เอาเรื่องผีมันก็ตื่นเต้นได้ว่าออกกันนะอีหลีได้
น้อง
ว่าผัดว่ายามสิไป
ว่าว่ายังกลางคืน
ว้าวเลย ญาติเลยจะมานอนเฮือนกูเบิดนะบ่ได้นะ
อุ้ยพี่นะญาติกู
เดี๋ยวคืนนี้เข้าห้องนี้หมดเลย
เข้าห้องนี้เนาะคากันสมมติว่าพี่ปอบแล้วเราเข้าห้องเดียวกันคือสิขักแล้วคือสิแบบปากกันซอง
บ่ได้จูคิด เข้าห้องนี้นะ
พี่
สนั่นอยู่เนาะ
หาพี่ปอบมาตัวลงน้ำผม
โชกูย้อมเมื่อนี่กูว่าค่าเข้าห้องนี้บ่ปลอดภัยเอี่ยมมาล่านี่มันสิหาก่อนกินหมู่
ให้กูพี่ปอบอีก
เมื่อได้กับเมื่อให้ย้อมแบบพี่พี่ไหล
เออ
เข้ามันรู้ จักหน่อยกับเมื่อได้น้อยอย่าว่าซั่นว่าซี่ได้
ซุมเฮายังโซนเฮายังนานๆเห็นทีโซนพอหาตะโพได้เห็นเป็นวัด
ใช้เบิ้ง
บอก
หลายโพด
สามทุ่มสองทุ่มกับเมื่อเด้อ
เออทางนั้นลายบอก
ซื้อของหลาย
เออ
สู่สัญญากันสองทุ่มเมื่อเด้อ
เออสองทุก
แต่แต่อยู่ที่ฟังมือกับเพื่อน
ตอนนี้ทุ่มครึ่ง
จ้ะ
เจอไปอยู่กับอยู่
อีกครึ่งชั่วโมงเมื่อ
อืม
มันจะขี่รถตามกดดอกเฮ้ยมันต้องย่านดอกคันเห็นสักกะสิไปก่อน
บ่ได้นอนเดึกได้มือ
<laughs> แต่ก็สิบบีบ
เออมึงสิมาทางนี้
อ๋อก็ว่าอะไรว่าอะไรนะ
เออพอดีมึงขี่รถไล่กลมันเมื่อนำเลย
มาทางใกล้ๆมันจะใกล้กว่าวันนี้มันโค้งเลย
อืม เมื่อนี่แหละออกนะปากนี้
เออ
เออพอดีแล้วนั่งเมื่อนำเลย
มันก็ได้ผ่านเฮือนบ้านมันอยู่ดีทางมาบ้านเพื่อทางไหน
กูย่านว่ามึงสิโค้งน้ำมงสิดอก
บุเลี้ยวได้แห่งป่าหลาย
เปรี้ยว
<laughs> มีแต่อีนี่ได้อยาก
ทางนี้ให้
มึงเคยมึงเคยอยู่
ไป
ตั้งแต่ครั้งแรกถึงพาเมื่อบ้านมึงน่ะ
อ่า
ก็ได้กับกลางเว้น
มันพากูลัดเมื่อพี่เฮ้ย
กลางเว้น
ตีสามเออสามทุ่ม
เออกลางคืนบ่
มึงก็ยังกับบ่ได้เด้อ
สามทุ่มเฮ้ย
มึงอย่า
เออถ้าไปบุญอันนั้นนะบ่ไปบุญบ้านไอ้ เนี่ยก็แต่แรกแล้วไปบุญ
กับมึงพากูไปบ้านมันที่แรกก็พาลาดป้านั่นแล้วก็ให้แต่กลางเว้น
เออมันพากูไปคิดได้จากไหนมันพากูไป
พากันนั่งซิวๆหน้าบ้านสวนพี่น้อง
เออ
สนเซเฮฮา เว้าเรื่องนั่นเรื่องนี้เนาะ
บริมีรถผ่านจักคน
บ่แล้วมันอยู่ในโลกแบบนั้น
ตามสไตล์ กลุ่มของนาง เนาะ
แม่มันเป็นป่าต้นไม้สูงมัน
เดี๋ยวมาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ค่ำมาละอากาศเย็นอากาศหนาวพี่น้อง ไปแล้วสบายดี
กูไปเอากูแล้วไปเที่ยวปักซอก มือแรกเลยไปเอากูหนังว่ากูพาไปเที่ยวเออก็พามาเต็มหันแล้วก็ออกไปน้องนกเกียร์แล้วไปเที่ยวปักซอก